นิทานนะคะของพูดเลิฟลี่ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเบลกับทิมมี่นะคะ เป็นเล่มแรก เราวางขายเพียงแค่เล่มเดียวอยู่นะ แต่ว่าที่จริงมันเป็นนิทานชุดนะทุกคนมันจะมีอีกหลายๆเล่มต่อๆมา แต่ตอนนี้เราวางขายเพียงแค่เล่มเดียวก่อนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเล่าของพูดเลิฟลี่นะคะ ที่มาเล่าความรักของแต่ละคนอะไรเงี้ยมีความรักของคนนั้นคนนี้ก็หยิบมาเล่านะคะ แต่สำหรับเล่มนี้ที่เราลดราคาก็คือเป็นความรักของเบลกับทิมมี่นะคะ อยู่ในเมืองที่แบบว่า ไร้เสียงเป็นเมืองที่แบบไม่พูดคุยกันทั้งที่พูดคุยกันได้ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสองคนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าทำไมคนไม่พูดกันเลยล่ะทำไมแบบเราพูดกันไม่ได้หรอหรืออะไรหรือเราแบบยังไงอะทำไมถึงไม่พูดกันอย่างเงี้ยก็เหมือนกับมีความงั้นเราสองคนพูดกันแม้อย่างเงี้ยแบบแอบพูดกันสองคนแม้แล้วก็เริ่มแบบพูดกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กเป็นนิทานเหมือนเป็นเรื่องสั้นแล้วกันอะเป็นเรื่องสั้นของพูดเลิฟลี่ที่มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเบลกับทิมมี่นะคะ ก็ไปตามอ่านกันได้แบบมีความกุ้งกิ้งน่ารักน่ารักแบบมันเป็นเรื่องสั้นเนาะมันก็จะสั้นนิดนึงแล้วก็มันก็จะถูกมากด้วยนะคะ ก็ไม่กี่บาทนะคะ แล้วยิ่งลดราคาอีกก็เอ้ยถูกเข้าไปอีกนะคะ ไปตามซื้อกันได้นะคะ